เปิดชีวิตโอ๋ ภัคจีรา เคยไม่มีเงิน ทำงานคนเดียวหาเลี้ยงทั้งครอบครัว สำหรับโอ๋ ภัคจีรา เป็นดารานักแสดงในวงการบันเทิงอีกท่านหนึ่ง ที่มีผลงานในบทบาทของนักแสดงและพิธีกร แต่กว่าชีวิตของเธอจะเดินทางมาถึงวันที่ประสบความสำเร็จในอาชีพของเธอ และได้มีครอบครัวที่มีความสุขอย่างทุกวันนี้ ก็ต้องเป็นอีกคนที่ต้องผ่านเรื่องราวมาหลากหลายรูปแบบ โอ๋ ภัคจีราเล่าว่า เธอเป็นคนกรุงเทพ เติบโตมาแบบปกติเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไป เมื่อก่อนที่บ้านเป็นโรงงาน แล้วพอสุดท้ายโรงงานก็ต้องถูกปิดไป วันหนึ่งพ่อก็เดินมาบอกว่าบ้านหลังนี้ต้องขาย ต้องไปมีที่อยู่ใหม่ จากบ้านเราที่เป็นหลังใหญ่ ที่เป็นไร่ แล้วก็ต้องไปอยู่เป็นห้องหนึ่ง แล้วชั้นล่างเขาก็เก็บเครื่องจักร ส่วนข้างบนเราก็อาศัยนอนตอนนั้นก็อายุประมาณสิบห้าแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าที่มีอยู่แบบนี้ทำตัวไม่ถูก ตอนนั้นพ่อก็ไม่มีอาชีพ คือพ่อก็อยู่ในบ้านที่เป็นแบบกงสี แล้วแม่ก็ไม่มีอาชีพแน่ๆ พร้อมกับตอนนั้นมีน้องเล็กอีกหนึ่งคน แล้วมีอยู่วันหนึ่งจำได้ เหมือนในละครเลย ฝนตกแล้วหลังคามันรั่วทุกจุดของหลังคาเลย ต้องกางร่มให้แม่กับน้องวันหนึ่งยืนคิดเลยว่าต้องไปบ้านป้า เราต้องหาอะไรทำ เราจะต้องมีเงิน ซึ่งก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วย ป้าก็ไม่ได้เป็นคนที่จะมีเงิน เราก็ไม่อยู่บ้านป้า หลังเล็กๆเป็นทาวน์เฮาส์ เพราะเราไม่มีเงิน พอวันหนึ่งก็คิดขึ้นมาได้เลยว่า ไปเดินห้างแล้วกัน เป็นพนักงานห้าง เพราะเราต้องเรียนหนังสืออยู่ แล้วคุณอาที่เคยเลี้ยงมาก็ส่งเงินให้เราพอเรียนหนังสือเดินไปห้างก็ไปเจอประกวด Miss Future Model Contest ก็เลยตัดสินใจประกวด แล้วก็ได้ตำแหน่งจริงๆ พร้อมโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง พร้อมเงินหลักหมื่น หลังจากนั้นก็เจอพี่อุ๊บ แล้วบอกให้เราไปประกวด Miss Motor Show ก็ได้ตำแหน่ง หลังจากได้ก็มีงานตลอดเลย ได้เล่นละคร เคยได้รับบทนางเอกสมัยก่อน แต่ว่านางเอกต้องเก็บตัว แล้วมีคนยื่นบทอื่นมาให้ เพราะรอไม่ได้ เพราะมีรออีกสามชีวิต จากนั้นก็มีงานมาตลอด ไม่เคยหยุดเลย เช่าห้องอยู่เดือนละ สามพัน บาท ตอนนั้นไม่มีรถ อยากได้รถไว้ทำงาน ตอนนี้ก็มีบ้าน สองถึงสาม หลังแล้ว ก็คือซื้อให้แม่ แล้วตอนแรกก็จะอยู่กับน้อง ปัจจุบันก็อาศัยอยู่กับสามี